สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะนำลาวพัฒนาครับมาสรุปให้ท่านได้รับชมกันอีกงวดหนึ่ง สำหรับงวดวันพุธที่ 13 ครับ สิงหาคม ก็จะมาเริ่มจากลาวพัฒนา 3 สูตรนี้ครับ ก็งวดที่ผ่านมาเข้าตรงโต๊ะฝั่งนี้ เพราะว่าเลขออกไปที่ 6683 3 ตัวบนก็ 683 ครับ เข้ามาชุด 2 ฝั่งนี้ เลขชนไม่มาครับ 0 กับ 9 ตรงนี้มีแค่ 6 กับ 8 เพราะว่าเลขออกที่ 683 ครับ ตรงนี้ก็มีแค่ 6 8 9 1 4 แต่ว่าชนที่ 66 เลขก็ออกไปที่ 66 ครับ งวดที่ผ่านมา อันนี้ก็คืองวดใหม่ครับ งวดนี้ชนที่เลข 4 ฝั่งนี้ ชุด 6 ตัวก็จะมี 4 6 7 9 2 4 ส่วนฝั่งนี้ชนที่ 8 ครับ ก็จะมี 8 0 4 2 แล้วก็ 6 8 ส่วนชุดตรงโต๊ดชนกัน 2 ตัวครับ คือชนที่ 7 กับ 8 งวดนี้ ก็ถ้ามาอีก ก็จะมีคู่ชุดเข้าในนี้ครับ 3 ตัวบนอยู่ในนี้ สำหรับสูตรตรงโต๊ด ก็แคปหน้าจอไว้ครับสำหรับสูตรนี้ ก็ดูตัวเลขเอาครับว่างวดที่ผ่านมาเขาออกแบบไหน ก็เข้า 3 ตัวฝั่งนี้ 3 ตัวบน อันนี้ก็จะมี2ชุดให้เหมือนเดิม เด่นที่ 7 กับ 8 ก็บางครั้งตัวเด่นก็ไม่ได้มาครับ แต่ว่ามาเข้าตัวอื่น ตัวที่ไม่ได้ชนกัน ต่อไปครับ ก็จะเป็นสูตรนี้ครับ ก็ตามกันต่อครับอีกงวดครับสำหรับสูตรนี้ ถือว่าเป็นสูตรที่ เข้าต่อเนื่องกันหลายงวดติดจริงๆ ก็เสียดายครับงวดที่ผ่านมา เลขออก 6683 มีได้แค่ 6 ตัวเดียว ให้ดูเลขตรงนี้ด้วยครับ เลข 3 ตัวตรงนี้ครับ ที่มันมีซ้ำกันแบบนี้ ก็เลข 6 ก็มาเห็นไหมครับ เลข 3 ก็มา ก็มาได้ทั้ง 6 ทั้ง 3 ก็ขาด 8 ไปตัวเดียว ก็เกือบถูก 3 ตัวบนเหมือนกันครับฝั่งนี้ อย่างงวดนี้ก็เข้าไปที่ 3003 เห็นไหมครับ แต่ข้างหน้าเป็น 6 ถ้าเป็นเลข 5 ก็จะเป็น 503 ให้ดูเลขตรงนี้ด้วยครับ ก็ อันนี้ก็คืองวดใหม่ครับ งวดวันที่ 13/8/68 ครับ ก็ให้ดูเลขตรงนี้ด้วยครับมี321นี่ครับ ถ้าดูก็ดูแนวทางฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยครับก็หลักร้อยก็เหมือนเดิมครับหลักร้อย ถ้ามาอีกก็จะมี6กับ7ก็แคปหน้าจอไว้ครับสำหรับสูตรนี้ ตามกันต่อครับ เลขตรงนี้ก็มาได้ครับมี9มี7มี6มี7เห็นไหมครับงวดที่ผ่านมาออก66แบบนี้ ตรงนี้59ก็จับคู่คือ94 95แบบนี้ ตรงนี้ก็65 66งวดนี้มี7ก็อาจจะเป็น76 77ผมจะดึงไว้ให้ ก็จะเอา94 95งวดนี้ ก็มีเลขอยู่แค่นี้เองก็เข้าไปที่95ตรงนี้ งวดนี้ก็จะเป็น65 66ก็เลขเข้าไปที่66เพราะว่าบางครั้งเราลืมเลขฝั่งแถวนี้ไปครับ อันนี้ก็จะเป็นที่7 76แล้วก็77ครับ ก็เพิ่ม79มาตัวหนึ่ง กันไว้ครับ9กับ6ก็ตัวเดียวกัน เผื่อเขาออกครับเขาไม่มาตรงนี้อาจจะมาตรงนี้ก็ได้ เหมือนกับงวดนี้ เขาเข้า66ตรงนี้ งวดนี้ก็ไม่แน่ครับ ถ้ามาก็จะมี76 77 79 3ชุดครับสำหรับสูตรนี้ หลักๆแล้วตรงนี้จะมาข้างล่างนะครับ นี่ครับ95มาล่าง66ก็มาข้างล่างถ้าตัวนี้มาก็จะอยู่ข้างล่างครับเพราะตรงนี้มันเป็นหลักร้อย3ชุดครับไม่เยอะ ก็เอาไปพิจารณาดูครับสำหรับลาวพัฒนาสูตรนี้สูตรเดิม เดี๋ยวจะมาแนะนำสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งครับ ก็คือสูตรนี้อันนี้คือสูตรใหม่ครับ เดี๋ยวถ้าสูตรนี้ ตัวเลขเดินดีผมจะมาคำนวณให้ครับ ก็แคปหน้าจอสูตรนี้ไว้ก่อนครับ อันนี้คือชุด3ตัวบน เป็นชุดวินบนนั่นแหละครับฝั่งนี้เป็นชุดล่าง ผมจะแยกไว้ชุดวินบนแล้วก็2ตัวล่าง วันนี้ก็จะตรงกับ สูตรเดิมของเราก็จะเป็นเลข7นี่ครับ75 76 79ก็จะมาตรงกับสูตรตัวนี้ครับ76 77 79ตรงนี้ก็มี76 77 79เดี๋ยวมารอลุ้นครับสำหรับสูตรใหม่สูตรนี้ อาจจะเป็นสูตรที่มาแทน สูตรที่หลุดก็ได้หรืออาจสูตรที่หลุด ก็คือสูตรนี้อาจจะมากวดงวดนี้อาจจะกลับมาเข้าก็ได้ครับ ก็อย่าลืมครับ อย่าลืมเลขฝั่งนี้ด้วยแล้วก็เลขตรงนี้ด้วย เลขที่4ตัวลงมาเนี่ยครับผมก็จับมาให้แล้ว ฝั่งนี้จะเป็นล่างครับถ้ามาจะมาข้างล่าง ถ้าตัวนี้มาก็จะมาเป็นชุด3ตัวบนเป็นชุดวิน อันนี้ก็คือสูตรใหม่ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับสูตรใหม่แคปหน้าจอไว้ครับเผื่อเขาออก แล้วก็สรุป แบบนี้ครับ ถ้าชอบก็ตามครับ ไม่ชอบก็ผ่านได้สำหรับชุดสรุป ก็แคปหน้าจอไว้ดูได้ครับ มาไม่มาก็ไม่รู้ครับแต่ถ้าเขาจับแล้วมาตรงกับของเรามันก็ดี ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณครับ